สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอ็ม บี ที ทู เอช ดี นะครับนำท่านผู้ชมติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสมุทรปราการซิตี้กับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เตะกันที่สมุทรปราการสเตเดียมครับ อ่าครับ บอลมาจังหวะนี้โยนเข้าไปหน้าประตูแล้วโหม่งมากโอ้โหเป็นประตูนะครับ อืมจังหวะโยนเข้าไปแล้วมัน พอเหมาะพอเจาะพอดีครับ
โอ้ห้านาทีเท่านั้นนะครับเกมรุกของสมุทรปราการครับ บอลเคาะจากริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็เป็นธีรพลยอดเย้ยนะครับโหม่งเข้าประตูไป โอ้ขึ้นนำเร็วเลยครับเจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้ ดูอีกทีครับบอลเปิดของเจริญศักดิ์วงกรนะครับไปเสาไกลแล้วไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือประกบอยู่เลยครับแล้วโหม่งดีมากกดลงพื้นวรุศรีสุภากาจังหวะตกไม่ดีแล้วก็ บอลทะลักเข้าประตูไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้
ขยับจะออกแล้วไม่ออกนะครับวรวุฒิศรีสุภาในขณะที่ธนบูรณ์ก็อยู่ห่างจากธีรพลเยาะเย้ยอยู่พอสมควรนะ ขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับบาลอสทาริลี่ ให้เข้ามาที่พีรดลพีรดลออกมาขวาสุดให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์มีช่องได้ซัดลูกนี้โอ้โหดูครับ
โอ้โห
ยิงแม่นจริงๆฮะลูกนี้วรวุฒิศรีสุภาหมดสิทธิ์เลยครับ ว่าตะกายสุดตัวแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ต้องชมจริงๆครับชมเจริญศักดิ์วงกรครับว่าซัดลูกนี้แม่นมาก
โอ้ในลุ้นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับลูกยิงของเจริญศักดิ์วงกรนะครับโอกาสยิงครั้งที่สองในเกมนี้ตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูเลยครับ อู้เกมรุกสมุทรปราการตรงนี้สวนกลับขึ้นมา แล้วยิงคมมากครับเจริญศักดิ์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งไปแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่า วรวุฒิโดนบังอยู่หรือเปล่าครับดูอีกทีครับมีเควินบังอยู่แต่ว่าไม่ทันได้เข้านะครับ โอ้แต่กดลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับวางเท้ายิงดีมาก
อืมเควินไประแวงตัวด้านในนะครับไปเปิดพื้นที่ให้กับเจริญศักดิ์วงกรแล้วยิงลูกนี้ต้องชมครับว่ายิงดีจริงฮะ หมดสิทธิ์เลยครับสำหรับวรวุฒิศรีสุภา สองแหวกเข้าไปก็ยังไม่ได้เปิดมาจังหวะนี้ก็ติด
ศูนย์ครับ
จะฟ้องว่าเป็นลูกแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อนะครับประกรณ์เป็นพักจังหวะแรกจับบอลลั่นไปหน่อยแล้วยังไงครับมีเสียงนกหวีดผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษนะ
อื ม
น่าจะเป็นลูกแฮนด์บอลครับ
โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าแล้วค้างอยู่สักพักเลยครับแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษ
เดี๋ยวเราดูภาพช้าตรงนี้ฮะ อืมบอลนะโดนแขนนะโดนจริงนะโดนแขนของสุพนันบุรีรัตน์
แล้วบอลมาเร็วด้วยนะครับ
อืม
ยืนยันครับ
ครับ โซเรสยิงลูกนี้โป้โหไปถูกทางนะแต่ว่ายิงดีจริงฮะเบียดคนเสาเข้าไปเลยครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับได้ประตูไล่คืนมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองฮะ
พุ่งไปถึงด้วยนะครับปฏิวัติคำไหมแต่ว่าบอลของซัวเรสยิงดีมากนะครับนี่ขึ้นมาเก้าประตูแล้วนะครับซัวเรส ไปถูกทางแต่ว่าด้วยความแรงของลูกนะครับแล้วก็บอลมันเรียดด้วยนะครับล้มลงไปไม่ทันปฏิวัติคำไหม แล้วก็ได้เสียวได้ลุ้นตลอดนะครับ
ยิงดีฮะ
สมุทรปราการ
อ้าวจับบอลตรงนี้โอ้โหแล้วมี
โอ
เบียดล้มไปผู้ตัดสินไม่ลังเลเลยครับ
้
ชี้ไปที่จุดโทษเลยฮะ
อ่าพลาดเองครับการท่าเรือตรงนี้เนี่ยทางด้านของศิวกรครับ เข้าช้ากว่าโอ้โหแต่ว่าเจ็บไปด้วย พยายามจะเซตบอลตั้งแต่หน้าปากประตูของตัวเองนะครับแล้วสุดท้ายพลาดตรงนี้ครับตั้งแต่ธนบูรณ์ครับ โอ้แล้วศิวกรไป กอดใส่ทางด้านของโอโนะไว้เลยครับ
กัปตันทีมครับพิรดล ฉ่ำรัศมีฮะ จะเป็นคนยิง โดนกันกับทางวรวุฒิครับ พิรดลยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหหมดสิทธิ์จริงๆเหมือนกันครับสำหรับวรวุฒิศรีสุภาเป็นสามหนึ่งฮะ
โอ้โห ยิง ใช่ครับยิงดีมากครับไปมุมเดียวกับที่ซัวเรสยิงนั่นแหละครับแต่ว่ายิงโด่งแล้วก็เข้าหน้าต่างไปเลยครับไปถูกทางแต่ว่ายิงมุมบนนะครับ
ไม่มีโอกาสฮะลูกนี้ อ้าวจักรพันธ์พลาดเหมือนกันครับอดิศักดิ์ทำชิ่งกันแล้วออกด้านข้างไปก่อนครับ ประกรณ์โยนใส่มาหน้าประตูแล้วโบกลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับให้แล้วไปที่จุดนัดพบเลยครับอดิศักดิ์ไกรสอนอือหือนี่ยิงประตูติดต่อกันอีกแล้วนะครับนัดนี้นัดที่สี่แล้วครับที่อดิศักดิ์ยิงให้กับการท่าเรือ
พยายามจะต่อบอลหาช่องแล้วสุดท้ายได้คอตรงนี้โอ้ไม่มีใครตามเลยครับ อดิศักดิ์ไกรสอนมาคนเดียวครับขึ้นคนเดียวเลย
ประกรณ์ พยายามจะเตะให้มันโดนเออร์เนสโตออกอ้าวกลายไปโดนไดเนียลตอตีครับชิงบอลไปแล้วโยนข้ามฟาดไปพิรดลมงไม่ถึงแต่ว่ามีตัวข้างหลังแล้วมีโอกาสได้ยิงครับสุพนันยิงลูกนี้อ้าว
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับรอดตัวของวรุษศรีสุภาเข้าไปนี่ยิงไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทิศทางดีแล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยครับวรุษโดนบังอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าลูกนี้เหมือนจะทันแต่ว่ามันไม่ทันครับ
สุนันได้วิ่งเข้ามาแปรแบบเน้นๆเลยครับ ดูครับโอ้โหคือมีผู้เล่นการท่าเรืออยู่เยอะครับ แต่ผ่านมาหมดเลยแล้วเหมือนจะไปบังวรวุฒิด้วยครับวรวุฒิพยายามจะล้มตัวรับตรงนี้เนี่ย บอลก็ไปลอดแขนซะอีกครับโอ้โห
บอลไปข้างหน้าลำบากครับเควินดิลมดำครับ ได้บอลจากอดิศักดิ์แล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้อ้าบอลชนแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้
อ้าว โอ้
ได้ประตูที่สามมาได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ เนลสันโบนินญ่านะครับไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้โหก็ยิงให้กับการท่าเรือมามีโอกาสได้ลุ้นเลยครับเป็นสามประตูต่อสี่ฮะ
โอ้โห ดูครับขึ้นมาตรงนี้ได้เปิดไปด้วยแล้วปฏิวัติพลาดเองครับ โอ้โหบอลรับกระชอก แล้วกระชอกไม่ ไปโดนทางด้านของโบนินย่าครับนั่นแหละครับกลายเป็นตั้งให้ตัวเองเลยครับโบนินย่ายิงเข้าไปครับเอาแล้วครับไล่มาสามต่อสี่ครับ
มีธนสิทธิ์ว่างอยู่นะครับธนบูลยัดเข้าด้านในไปครับแล้วแม่โบนิยาพยายามจะตอกส้นให้เพื่อนแต่ว่าก็ติดอยู่ที่ทางแอริสซาริโฟวิชโดนสวนกลับแล้วครับแล้วตำแหน่งนี้ตรงนี้เหมือนจะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับอ่าครับดูครับไปได้หรือเปล่าแล้วมีบรัสทาลีอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูครับ
โอ้โห
จังหวะสวนกลับของสมุทรปราการเดี๋ยวต้องไปเช็คนะฮะตรงกลางสนามครับ ว่าตำแหน่งที่พุ่งขึ้นไปในจังหวะสวนกลับขึ้นมานั้น ล้ำหน้าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูด้วยสายตาก็น่าน่าจะไม่ล้ำนะครับ
ใช่ครับแต่ตรงนี้เฮก่อนแล้วครับสมุทรปราการบอลสวนกลับครับในจังหวะที่ผู้เล่นการท่าเรือเติมขึ้นไปกันหมดเลยครับ เนี่ยครับไม่ล้ำตรงนี้แน่นอนครับ แล้วมาเช็คตรงจังหวะเปิดของเจริญศักดิ์ให้กับทาเดลี่ ไม่ล้ำเหมือนกันครับโอ้ ใสๆเลยครับประตูนี้ของสมุทรปราการครับขึ้นนำห้าต่อสามครับ แล้วก็เจริญศักดิ์ขึ้นไปแปดแอสซิสต์เท่ากับจักรพันธ์แก้วพรหมของบุรีรัมย์แล้วนะครับเป็น top assist
แต่วันนี้ตามหลังอยู่สองประตูครับแอริสขึ้นไปโม่ลูกนี้โป้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
ว่าเปิดลูกเตะมุมมาแม่นจริงครับแล้วลูกนี้ วรวุฒิศรีสุภาหมดสิทธิ์จริงๆเหมือนกันครับบอลกดลงพื้นแล้วมามุมดิกเลยครับไม่มีสิทธิ์จริงๆครับแม่นจริงครับลูกเตะมุม
โอ้โหบอลเปิดของ จักรพันธ์คู่หูในตำแหน่งเซนเตอร์ครับโอ้โหนี่สองนัดติดๆครับจักรพันธ์ที่เปิดให้กับอลิสมง